ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกช่องทางสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทางเพจตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปไม่แจกวันเกิดถ้าเห็นหน้าอาจารย์น๊อตตี้ ทักไปหาแอดไปหา หรือว่าอยู่ในกลุ่มให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่านั่นคือกลุ่มปลอมนะครับเพราะตัวจริงไม่มีเวลาไปเชิญท่านเข้ากลุ่มหรือว่าไปแอดไปหาไปพูดกับท่าน ระวังด้วยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ต้องคิดอะไรเยอะหน้าอาจารย์น๊อตตี้แต่ของปลอมคุณกำลังดูเพจปลอมอยู่ก็ได้นะครับเนาะอ่ะวันนี้เราเราเข้ามาแล้วสี่งวดวันจันทร์ที่แล้วเข้าแค่รูดเจ็ดครับซึ่งก็เสียดายวันนี้เข้ามาแล้วสี่งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าได้หรือเปล่านั้นวันนี้วันพุธที่สิบสี่ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับจงมีความสุขกับวันแห่งความรักสิบสี่เนี่ยบ่สำคัญหรอกพี่น้องสิบหกคุณสำคัญอุ้ยเฮ้ยนะครับเนาะแต่ว่า อย่าไปให้ความสำคัญแค่วันนี้นะครับการที่เราให้ความสำคัญกับคนรัก ต้องให้ทุกวันนั่นแหละดีแท้แต่อาจารย์ไม่ค่อยโฟกัสหรอกอาจารย์โฟกัสสิบหกมากกว่านะครับเนาะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ทีมงานนู่นยูทูบเบอร์เยอะๆเลยนู่นกำลังจุดธูปปู่เดี๋ยวเรารอลุ้นธูปปู่กันว่าเลขธูปนั้นจะขึ้นมาตัวไหนเดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์ให้ถ้าธูปขึ้นมาอาจารย์อาจจะขึ้นให้ตรงเนี้ย แล้วก็จะวิเคราะห์ให้ว่าเออเราจะเล่นตัวนี้แต่ส่วนตัวเลยครับมันเหลือตัวหนึ่งที่ยังไม่ออกอาจารย์จะเอาจนได้ก็คือหกสองสองหก ใครที่ยัง ไม่มีเลขซื้อหกสองกับเก้าสองซื้อไว้เลยนะครับเนาะ พี่น้องทางสปป.ลาวต้องบอกว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ให้พี่น้องทางสปป.ลาวความชอบส่วนตัวเท่านั้น หกสองครับ มันชอบเอารัฐบาลไทยไปออกมันเหลือหกสองยังไม่ออกฉะนั้นติดหกสองกับเก้าสองไว้ก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแนวทาง เอ่อลาววันนี้กับแนวทางนอยนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นอยเนี่ยทันไหมอ่ะทันเนาะนอยนะครับเอานอยกันก่อนนะ นอยนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเงินเฮ้ยเฮ้ย พูดผิดกับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งหก ฟังอีกครั้งหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งหกครับ เม็ดเดียวคือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามตัวมีหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์หกครับกับกล้องหนาแม่ไอ้ซะไอ้อยากเห็นขอความ หนึ่งศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์หกครับพี่น้อง
นะครับเดี๋ยว
หนึ่งศูนย์เจ็ด
จำนำรถก่อนแป๊บเดียวครับ
กับ หนึ่งศูนย์หกด้วยครับพี่น้อง
น่าจะทัน
นะครับเนาะหนึ่งศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์หกเด้ออ่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทาง ลาวนะครับเนาะแนวทางลาวเด้อครับเด้อพี่น้อง อ่ะแนวทางลาวเด้อเอา ลาวนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเงิน <laughs> เอออ่ะลาวนะครับเนาะลาววันนี้รูดสามนะครับเนาะอาจารย์ชอบสามนะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วสี่งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่ห้าได้ไหมมีอะไรบ้างสามเก้า อ่ะจดนะครับจดทุกช่องทางเลยจดเด้อจดเด้อพี่น้อง สามเก้า สามเก้าสามแปด แปดเก้า ปรับนะ แล้วก็สามสองครับฟังอีกครั้งสามเก้า สามแปด แปดเก้าแล้วก็สามสองนะครับเนาะสามตัวอ่ะเม็ดเดียวก่อนเม็ดเดียวคือสามเก้าเก้าสาม นะครับสามเก้าสามแปดแปดเก้าแล้วก็สามสองนะครับ เม็ดเดียวคือสามเก้าเก้าสามสามตัวมีสามเก้าแปดกับสามเก้าสอง สามเก้าแปดกับสามเก้าสองนะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีตอนนี้ทีมงานกำลังจุดเลขธูปฮะ
เลขธูปบ่ชัดจักโตเลย
บ่ เลขธูปไม่ชัดเอาใหม่ไหมล่ะ แต่ว่ามันพอเห็นไหม ตัวแรกไม่เห็น อ๋อเดี๋ยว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 ถ่ายไหมผมดูก็ได้ ถ่ายมาเดี๋ยวแปลให้ ห้าเจ็ดบ่มาดไปถ่ายมากันนะ เดี๋ยวแปลให้ เอาสามเราแล้วใส่ <laughs> ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเงินครับว่า เนาะแม่เนาะ ขอให้มีเงิน <laughs> น้อยให้หนึ่งครับเล่าให้สาม แต่เขาจุดธูปยันจุดธูปเล่าครับ <laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นธูปแป๊บหนึ่งทีมงานบอกว่าตอนนี้ แม่แม่ เอฟ ซี ก็ยังเยอะนะครับยังหนาแน่นตอนนี้ห้าโมงแล้วนะอัดคลิปอยู่ในสำนักนะครับก็ขยับมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตอยากเจออาจารย์ช่วงนี้อาจารย์ลงบ่ายสามโมงครึ่งเลยนะครับเนาะเออเพราะว่าช่วงนี้ถ้าเลขเข้าเดี๋ยวจะปรับเวลาให้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าได้พักผ่อนเนี่ย พี่อ๋อให้ดูแล้วโอ้โหไม่ชัดสักตัวเลยสามไม่ใช่บ่ตัวกลางอ่ะสามหรือห้าบ่ เจ็ดนะชัดแล้วเจ็ดนะชัดแล้วนะครับแต่ว่า โอ้ไม่ชัดจริงๆ
อืมทำไม
หืจุดใหม่บ่หรือยังไงเฮา
ก็แสดงว่าเลขทูปไม่ให้ให้เป็นเลขชุดด้วยกัน
เจ็ดนะชัดตัวกลางเนี่ย ไม่สามก็ห้านะเพราะว่ามันมีขีดอยู่หัวอยู่
เอาแล้ว
ขึ้นซ้ำนี่ก็ขึ้นเนาะปูเนาะ เอาเจ็ดไปใส่กับสามมาเฮา
เอาไหน
ก็ดูไม่ออกเลย
ผมว่าห้าเจ็ดนั่นแหละ
ตัวแรกนะมันน่าจะเป็นสีแหละ
ตัวแรกสี่เนาะ เนาะ สี่แหละ สี่ห้าเจ็ดบ่ ห้าอยู่บ่ ห้าหรือสาม ตัวสองลาย ห้าเนาะ อ่ะเดี๋ยวกำลังตีเลขธูปนะครับเอา
เอา
สี่ห้าเจ็ด
เอา
อ่ะ สี่ห้าเจ็ดครับอ่ะ สี่ห้าเจ็ดเอา ผมจะ ส่งเขากลุ่มแล้วเนาะ ลาวนะครับธูปสี่ห้าเจ็ดครับเดี๋ยวทุกคนตีได้ตัวไหนก็ไปตีเอาแต่ว่าเราตีเป็นสี่ห้าเจ็ดนะครับซึ่ง
อ่า ดูแล้ว
<coughs> มันไปคนละทิศละทางกันเลย เอาเป็นว่าวันนี้ให้เน้นไปที่ เลขสามดีกว่าอ่านะครับแล้วก็อย่าลืมตัวหนึ่งที่ผมบอกอยู่ตลอดนะ หกสองครับกับหัวกับเก้าสองอันนี้ส่วนตัวชอบเอง อ่าแต่ว่ามันจะเยอะไปแล้วก็เลือกเอาหรือว่าใครจะรูดสามก็ได้ว่ารอบก่อนมันเข้ารูดชุดนี้อยู่นะครับอาจารย์คิดว่าถ้าจะเน้นวันนี้เหมือนปู่จะให้เน้นมาที่เลขชุดเรา
เนาะผมว่าอย่างนั้นแหละ
อ่าเพราะว่าเลขธูปไม่ชัดแต่มีตัวหนึ่งที่ชัดก็คือเจ็ดหรือว่า เราจะเอาสามเจ็ดคู่กันก็ได้นี่สามเจ็ดเจ็ดสามนี่หรือว่าเราตีเป็นสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ตัดเล่นเลยห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ครับ
เออหรือสี่เจ็ดเจ็ดสี่อย่างนี้ได้เลยนะครับเนาะแต่ว่าไม่ชัดเท่าไหร่ชัดแต่เจ็ดเอาสามไปบวกก็ได้อาจจะเป็นสามเจ็ดเจ็ดสามครับอืม
เอากด
อืม
เอาเลยดิ ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
เออ อ่าวันนี้วันนี้ส่วนตัวอาจารย์นะอาจารย์ดวงดีช่วงนี้ อาจารย์จะเล่นหกสองก่อน
เอาหกสองกด
อาจารย์ชอบหกสองเอา
จิ้มจิ้ม
เจียวให้ได้ละหกสองนี่นี่ อ่าแต่ว่าเราต้องเน้นสามตัวนะเราถึงจะปัง
ครับ
เออสามตัวแต่ว่ารอบก่อนเราเมื่อวันจันทร์ได้แค่รูด เออสามตัว สามเรามีแล้ว
ไม่ปกติผมดูผมดูแล้ววันอาจารย์จะเข้า งวดสองงวดแล้วก็จะเว้นแล้วก็มารูดแล้วก็จะเข้าอีกแล้วก็จะเข้าอีกเนี่ยผมสังเกตดู
ครับ อ่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่เราเรากลับมาช่วงนี้
ครับ
เนาะแต่วันนี้
จิ้มได้จิ้มได้
ธูปนี่แปลกธูปขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยมีแต่เจ็ดเอา
ครับ
<coughs> เอาสามคู่กับเจ็ดเท่าเหรียญสามเจ็ดกันเลยเถอะเนาะ
เอานะครับมาแล้วนะครับได้ทูบขอบคุณครับ
เอา เอา นี่แหละเอาประมาณนี้ครับประมาณนี้ลองดู
เลขธูปเรานะครับฟันธงไปแล้วเป็น
เออ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นธูปให้นะครับทุกคนไปวิเคราะห์เอานะว่า
สามไม่ใช่แล้วครับ สวัสดีครับ
ธูปจะเป็นอะไรอาจารย์ก็ดูไม่ออกแต่ส่วนตัวอาจารย์เห็นเจ็ดนะชัดมากเราตีให้สี่ห้าเจ็ดนะครับใครจะไปตัดเล่นก็ได้แต่ว่าหรือจะเอาเลขชุดเอาสามมาบวกกับเจ็ดเป็นสามเจ็ดเจ็ดสามเลยก็ได้แล้วเอาหกสองมาใส่อีกสามเจ็ดหกสองนี่บินกันเลยเฮ้ยมันไปตรงกับเลขทะเบียนรถ ที่ชนตูดเลยเนี่ย อ๋อ โอ้โอ้สามหกสองสาม สามเจ็ดสองโอ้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 นะครับเออมันไปชนกับ เจ็ดอ๋อโอ้โอ้โอ้เจ็ดหกสองสามโอ้ เอา นะครับเนาะอ่ะลองวิเคราะห์ดูเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นธูปให้ตรงนี้นะครับไปวิเคราะห์กันดูนะครับส่วนตัวอาจารย์ชอบหกสอง นะครับส่วนเลขชุดวันนี้อาจารย์ชอบสามนะครับอาจจะเอาสามไปใส่กับเจ็ดธูปปู่ก็เป็นสามเจ็ดเจ็ดสามก็ได้ครับลองวิเคราะห์กันดูนะครับเนาะเผื่อมีโชคมีลาภนะครับเนาะหรือจะอะไรก็ลองวิเคราะห์กันดูครับขอบคุณทุกคนครับอย่าลืมเด้อเพจจริงไม่ขายหวยปักเว็บพนันนะครับเดี๋ยวเจออาจารย์มาบ่ายสามโมงครึ่งครับ ขอให้งวดนี้ขอให้ผู้ที่ศรัทธาเป็นเศรษฐีครับสวัสดีครับ